สวัสดีทุกคน โอ้ย เก่งมากเลย จะเสร็จแล้ว
แม่ใส่น้ำก้อนนี่นี่หรือว่าน้ำสดๆเลยไม่มีน้ำก้อนเลยเหรอ
แม่ อันที่ว่าหมามาเหี่ยวใส่นั่นอัน
ฮะ
จัดการแล้วบ่
ฮะ
หมามาเหี่ยวใส่น่ะจัดการแล้วบ่
มีเปลี่ยนน้ำมาแล้วค่ะ ล้างเรียบร้อย
เปลี่ยนแล้ว คุณแม่นวล
ถ้าขากิน
ฟางสิเอาไว้ให้งัวครับ
มา
เอาไว้ให้งัว
เป่งเอาใหม่ค่ะน้ำแข็ง
คิดฮอดคิดฮอดบ่เจอโดน อ๋อแม่นบ่
ถ้าขา ขากินจะได้มาอยู่ทวงแต่ที
ขอบคุณหัวใจส้มเด้
ค่ะจะ
อ
แล้วบ่แล้วค่ะ
อยู่แขวงสะหวันนะเขต
แดด แรงมากไม่ไหว
ผักหัวหนึ่งออกมาจากเห็นเบิด
ใจส้มแล้วล่ะกะ ดอกกุหลาบเด้อพี่น้อง
ใกล้มันดึกเกิน
กำลังไลฟ์สดอยู่ทางอันต่อต่อ TikTok
ผมมีเนี่ยระบายเลยระบายไปเกิดเลย
แม่มานะใช่แม่
โดย
โอ้ย
ก็จะหน่อยจะลองออกไปที่สิเบิด
คนดูสามร้อยกว่า
มันอยู่หรือเปล่า
พี่น้องส่งใจส้มแล้วแล้วก็อย่าลืมส่งดอกกุหลาบด้วยพี่น้อง
อ้าวเบื่อด้วยมือกูโป้ง
มันเป็นจั่งใดก่อแม่
อ้อนแห้งค่ะ ออกงวดดึงกระแจมเบิดค่ะ
แม่
โดย
บัดเกี่ยวข้าวผั้นบ่เป็นหยัง
เออเกี่ยวข่าวมันเป็นไง
ก็คือทนได้เบาะ
มันก็ต่างกันอยู่มันอยู่บ่อนเก่าเกี่ยวข่าวไปทางยับไปวะ
อ้าวงง รางวัลคนขยันจะเข้าไหมนี่
เกี่ยวข้าวมันบ่ได้ใส่แห้งค่ะคุณแม่
หือ
โดยอันกระทึ่งน้อง
อันนี้ทึ่งฟ้าทึ่งลบ
สู้เด้อแม่
โดยสู่
อือฮึ จัดไปท่าแม่ บึ้มบั้ม บึ้มบั้ม อืม เห็นเจ้มายืนเบิ่งก็ทำท่า บอกแม่เจ้ สู้ สู้เด้อบักหล่า
เออเออ
ให้ช่วยตีข้าวบ่
เดี๋ยวก่อน
มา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 
ไปตัวแรกเธอแล้วตัวน่ะ
ยังแล้วบ่ได้แล้วฮอดบ้านเบาบ่อยทุกคนบัดนี้
บ่ โอ
ยังครึ่งหนึงได้
้ บ่
แม่น
เป็นตัวแรกเลย
เป็นเฮ็ดงานก็บ่มีผู้เกี่ยวบ่มีผู้มัก
อ้าวกูอีเอื้อย กูคิดว่าสิได้หลายสอบอีเอื้อย โอ้ย
เป็นข้างข้างเป็นคนก็ต้องม่วนเป็น
เมื่อยโลดแค่แนวนี้
ฟ้าบอกของจะฟาดบ่เป็น เหยียบ
แฮงก็ใหญ่กว่าเก่าบ่เจ้
เออ ง่ายตัวเก้า
ไปอยู่นำเจ้บ่ลูก เจ้เลาก็อยู่ผู้เดียว เจ้เจ้าเอิ้นข้อยใหม่เด้อ
เออเดินมากันเลย
ถามเสี่ยวติเอิ้นแนวใด
เออเดี๋ยวได้เฮ้ย
เอิ้นปู่เฮ้ย
ฮะ
เอิ้นปู่
เอิ้นปูเปล่า
อืม
เอิ้นปูโดย
อืม ว่าจั่งใดลูกไผ่
สบายดีปู
หือ ว่าแนวใดน้อลูกไผ่เฒ่า
ลูกไผ่เท่าเขามาหาปูนี่แล้ว
โดย
บุญหน้าบุญหลัง
นั่นเด้น่ะลูกชายข้อยน่ะ นั่น ๆ ๆ
จะให้ปูซอย
อืม
คือบ่เฮ้ย
เอื้อยซอยแน่
ปานนั้นอยากเป็นลูกไพร่ โอ้ย ฟาดข้าวก็บ่เป็น
เป็นได้
สิไปอาศัยไผ ผัวก็บ่เป็น เมียก็บ่เป็นบัดนี้ บ่
จะว่าจังได๋มาฝาก
ผัวก็บ่เป็น เมียก็บ่เป็น ได้ข้าวเยอะไหม
ข้าเขาบ่เป็นจะได้กินโอ้ย
บ่คันคายติ
แม่น
ข้าวน่ะไร่ ได้บ่หลายดอกคุณพี่ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดนาหลาย
เจ้าให้ ให้ตัวนุนี่ดิค่ะ
หมู่เขาแล้วยังบ่แล้วอยู่
ขอบใจเด้อที่ติดตาม ขอบใจหลายหลาย เย้ เหลือไม่ถึงสิบมัด
ประมาณเก้าสามสิบ
สามสิบทางไหน ทางมึงพี่
มีเด้นั่นนี่ นั่นมันน่ะยังหลายเติบได้
เป็นตาหน่ายแท้แม่
ไปอยู่ประเทศลาวแม่งแกก็น่าจะขาคน
ฝนตกที่ไหนนะฮะ
เริ่มบดแล้ว
กทมเหรอ อ๋อ ฝนตกอยู่กรุงเทพ
เอาไปได้มาจะเป็นที่มาเป็น
เหลือแปดดอก แปดดอก ดอกกุหลาบเหลืออีกแปดดอกนะฮะ อีกแปดดอกก็จะครบร้อยแล้ว ระยองก็ตก เอ้า แม่นบ่ เย่ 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 ใกล้จะเสร็จแล้ว แม่ คือมาได้น้อยแท้แม่ แม่ เหลือเชื่อเนาะ บักงามงามผัดได้น้อย สองตัวนั่นมันน่ะมันบ่ได้คันเดะ ใส่เสื้อขาแขนสั้นโส้งขาสั้น
เออลืมเบิ่ง
มันบ่ได้คันเดะ
ตาย
ว้าว ขอบคุณนะฮะ ดอกกุหลาบนะครับ
สองหมัดหัวได้ไหม
พี่ลำทองคนสวย
มัดไว้เพื่อ
เหลืออีกหกดอก
เพื่อนโอ้ย
มันยังมีได้ไหมแม่
โอ้เพื่อนจะบอล เขานี่ กูไม่พอเพื่อนกู
เออ เออ นี่
ลงเลย ตั้งส่งลงทางเมื่อเอ่ย
เอาบักสี่สิบล้านค่ายนำเด้อ อืม
ไปเอาขึ้นจากหัวนะครับไปข่างคิดก็อีก โอ้ย
โอ้ย ข้าวเพิ่นเบิดแล้ว
ข้าวยางลงอันนั้นหน่อยข้างล่างนั่นน่ะ
บ่ต้องให้มันเข้าไป
สุดยอด
ไปแล้วไปหา อั่น เหยียบท่อนะ
โอ้จังมันอยากฝัง
อยู่ลุ่มก็มีกินเยอะแยะบ่กิน อยากไปแฮ่นท่อ พี วี ซี กูน่ะ
เขาเลย
อืม แล้วแล้วพี่น้อง
ตั้งส่งลงทางเมื่อ นี่หนาจะโง่มากฟาดใหม่
ตอนแรกเราว่าเราสิฟาดจักสองมื้อว่าซั้น เคลียร์ทั้งพื้นน่ะขึ้นมาก่อน เพราะว่ามันเปียกแม่เอ้ย
อีเกียเด็กของคุณแห้งเลยว่า
อืม
แล้ว แม่เอางอกเมื่อละย่างมาให้หน้าเนี่ยให้ได้กระดำหกไม่ได้ให้หน้า
เออมาโกะ
ว่าเอาขาด
อืม
อ้วน
ไม่ค่ามาโกะ
อ้วนไปเอาคาดมาให้พ่อหน่อยนะ
ไม่ค่ามาโกะ
คาดอยู่ในเตียง เออ พู้นแล้วแม่ บ่อนเดินพู้น เออ เอาคาดมาลูกเร็วๆ ตอนพาดเพราะว่าแดด
โอ้แดดน้ำมีฮ้อนเด้อ ให้พะลาวมีมา กินได้เสีย
แม่มาเอาหน้ามาแม่ แล้วเราก็ตากขาวไว้หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เออนั่นแหละ เอาหน้ามา ไปฟังไประวังกัน ยังหมดได้แล้วพี่น้องยังหมดแล้ว ยังไม่ได้จบซีซั่นซ้ำนี่นะ โอ้ย เมื่อยเพลีย ฟาดแล้วก็มาตากอีก ถ้าแม่นสั้นก็สิบ่ได้ตากดอกถ้ามันแดดนะ แต่ก็สิบ่ได้ฟาดตากแดดอีกพร้อมมันสิฟาดอ่อนๆแดดอ่อนๆเลยกะยามมื้อแลง ยามกลางคืนสิเด เจอกันใหม่นะทุกคน พี่น้องเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตามพี่น้อง